เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับกิจกรรมเอ่อราตรีคริสต์มาสกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมพวก login รายวัน และบวกกับว่าเล่นกี่ครั้งเราถึงจะได้ของพวกนี้นะครับผม ก็เราต้องเล่นนะฮะอย่างต่ำเออไม่ใช่สิ ก็เราต้องเล่นประมาณ ห้า ครั้งนะครับผมถึงจะได้โคมไฟกับจิ๊กซอว์แล้วก็อื่นๆนะครับผม ก็เราก็ต้องเล่นเอ่อประมาณ ห้า ครั้งนะครับผมถึงจะได้จิ๊กซอว์ยี่สิบ อัน เอ่อเกลือม่วง ยี่สิบ แล้วก็โคมไฟอีก ยี่สิบ นะครับผม ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นฝีมือล้วนๆนะครับผมนั่นก็คือชนะ สาม เกมแล้วก็ เอ่อก็มีแค่นี้นะครับผม ส่วนอันที่เหลือเนี่ยก็เป็นพวก login รายวันนะฮะ อันนี้เราไม่สามารถไปยุ่งอะไรกับมันได้นะครับผม มันก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อ มันก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมด้วยนะครับผมว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเข้าเกมกี่ครั้งนะครับผม อืม ก็ใจจริงเนี่ยผมอยากจะอัดเอ่อตอนที่เป็นด่านความทรงจำของลีโอนะ แต่ว่ากว่าด่านจะหาเจอก็คงจะเล่นไปหลายตาแล้วเหมือนกันนะฮะ เห็นว่าอนาคตเนี่ยจะมีเอ่อ skin ของลีโอกับเอมม่ามาใช่ไหม ก็ที่จริงอ่ะมันเคยมีของโจ๊กเกอร์กับเอ่อผู้อย่างรู้แล้วนะฮะ แต่ว่าผมมาไม่ทันตอนนั้น แหมก็เสียดายเหมือนกันนะ เพราะว่า skin เขาไม่เอากลับมาขายใหม่นะฮะ ถือว่า limited เลยทีเดียว เป็น skin ฟ้าที่ limited นะครับผม แต่เดี๋ยวอนาคตเนี่ยก็จะมี skin โจ๊กเกอร์เข้ามาแล้วนะครับผม เป็น skin ม่วงนะฮะ ก็มาพร้อมกับลูกแก้วของตัวละครใหม่นะครับผม เป็น skin เป็นเอ่อ skin ธีมคริสต์มาสนะครับผม ก็ชุดก็จะออก snowman หน่อยนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู เราพูดเราไม่ได้สนใจรอบข้างเลยเนี่ย โอเค ตั้งนานเพิ่งจะเสร็จไปแค่เครื่องเดียว ให้ตายเถอะนะ ดูสิฮะ มันไม่ค่อยมีสายช่วยเหลือเลย ที่จริง เราควรจะเอาหมอมาอย่างน้อยหนึ่งคนนะ แล้วผมก็โดน mark เรียบร้อย และ hunter เป็นอู่ช้างด้วย มันมีโอกาสที่จะ warp มาหาผมสูงมาก ฉะนั้นผมไปดีกว่า เสียงผมอาจจะแปลกๆนะครับผม พอดีว่าเพิ่งไปซื้อหูฟังใหม่มานะครับผม แล้วมันก็แถมมากับไมโครโฟนนะฮะ ทำให้เสียงมันอาจจะดูชัดขึ้น หรือไม่ก็อาจจะดูไม่ชัด เดี๋ยวผมอาจจะลองไป เอ่อ ฟังเสียงตัวเองตอนตัดต่ออีกทีแล้วกันนะฮะ ในที่สุดโจ๊กเกอร์ก็ มี skin ม่วง ที่มาจากการสุ่มสักที อ้า โอ้ยเออ เอาเอาตรงๆนะผมจะโคตรตกใจมากเลยนะฮะเวลาผมใส่หูฟังสองข้างแล้วมันได้ยินทั้งสองข้างคือแบบมันจะแบบเหมือนว่ามาอยู่ใกล้ๆเราจริงๆอ่ะ เฮ้ยคือใจหายแวบเลยเมื่อกี้ มาอีโดนไปสมึงสปิน เออโอ้โหโอ้โหอาชิบหายแล้ว เอ้ย skill check พลาด เออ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 ขอบคุณหมอเอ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 อ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ โอ้ย เดินโคตรลำบากเลยอืม อืม อืม ขอบคุณหมอครับโอ้โอ้ อีไล นายต้องเป็นคนหาเครื่องพร้อมจุดแล้วนะ ให้ตายเถอะเราไม่น่าไปท้าทาย hunter อย่างนั้นเลย เราโอ้โอ้ my god เกือบ โดนกูเนี่ย โอเคหมอหมอวิ่งไปเลยหมอ เอองั้นผมวิ่งก่อนแล้วกันนะ อ้า ชิบหายแล้ว โอ้ เลย phase ยังอ่ะ รอบรอบรอบที่โดนจับแล้วเมื่อกี้เลย phase ยังอ่ะน่าจะยังไม่เลยนะน่าจะนะ จะบินอยู่แล้ว โซนดีๆหน่อยนะ โซนดีๆหน่อยนะ โอ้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  เออจุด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 โอเค What the fuck โอ้ย ไปกดรับของ ไปกดรับของค้างอีกนิดนึงนะฮะ โอเคสำเร็จการแข่งขันหนึ่งแมตช์ เรียบร้อย เล่นอีกสักแมตช์แล้วกัน โอเคเหมือนว่าเราจะเจอด่านที่ผมต้องการแล้วนะฮะ ก็ น้องถุง แล้วคือเป็น skin เป็น skin ที่ผมมีด้วยนะ skin ที่เข้ากับธีมฤดูหนาวที่สุดนะครับแล้วก็เป็น skin ที่ lag ที่สุดเช่นเดียวกัน อื เจ้าเนี่ย โอเคมันสามารถรู้ทางอ้าว เจอลูกไฟทีผมหนีเลยหนีหนีไกลฟุดๆ ผมเอา perk อะไรมาเนี่ย ลืมเช็ค perk อีกแล้ว อืมโอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหห้องวีจะรอดไหมเนี่ย น้องถุงมันเป็นตัวโซนที่โคตรเก่งเลยนะฮะ แล้วคือ เอ่อยังไม่ได้แตะเครื่องสักจึกเลยแต้มแล้วก็ได้น้อยมากๆแล้วอีไลมึงจะลงมาช่วยกูได้หรือยัง ขอบคุณมากแม่เอาไทยมาด้วยกูชื่นใจมึงเหลือเกิน อีไม่โดน ไม่ไม่ไม่โอ้ย โอ้ยกระตุกอีกแล้ว ไม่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 อาย เออนักมายากลนักจิตรกรนายต้องมาช่วยฉันแล้วล่ะนะเพราะฉันน่ะต้องการหวังพึ่งนายมากที่สุดเสียงมึงดังชิบหาย ระวังด้วยระวังด้วยมึงมาช่วยกูเซ่ ขอบคุณมากที่เอาไทยมา แล้วกูก็ไม่รอดอีกแล้วบล็อกให้กูหน่อย อืม เอาเอาเอาช่างมันเถอะ อันไหนๆก็จะบินละอ่ะกูเล่นกับมันหน่อยแล้วกัน อืม <laughs> หนาว เฮ้ย คือไหนๆก็จะบินแล้วไงอ่ะ เอาที่มึงสบายใจ โอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้อง <laughs> ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับกิจกรรมวันคริสต์มาสนะครับผมก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีถึงกี่ part แต่ถ้าดูจากตัวละครแล้วเนี่ยก็ คงจะมีสักประมาณเอ่อสี่ part นะครับไม่ก็ห้า part นะครับผมจะพยายามแบบจะพยายามแบบมีให้มันเป็นซีรีส์ซีรีส์เหมือนกับเอ่อ เอ่อ Identity v X ในตลอดป่านะครับผมไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบทำคลิปแนวนี้อยู่แล้วนะครับผมเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนก็หากชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดตามกันเยอะๆคลิปมันจะได้ออกมาแล้วก็แล้วสวัสดีครับ โอ้ย <laughs> ปวดท้อง